ใช่ค่ะ ไปไม่ไปที่ปายนั่นแหละก็ไปดูเรื่องโรงแรมเพราะว่ามันใกล้หน้าไฮแล้วก็ไปปรับแล้วก็จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นไปก็สวีทซะหน่อยต้องจังหวะต้องมีสวีทบ่อยๆหน่อยจะได้มีลุ้นงี้ไง
แสดงว่าเตรียมตัวแล้วเหรอคะ
<laughs> โอ้ยเตรียมมานานแล้วนี่ไปมานับที่จะ2 ปีแล้วนะแต่งงานอ่ะก็มาช้านะโอ้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นทริปที่ตั้งใจทำ
ตั้งใจทุกเดือนเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวแบบเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยโอ้ก็กลัวมันโตไม่ทันพี่บีน่าบรุกลินไลลาแล้วไหนจะมีน้องชายมาอีกหนึ่งคนก็เลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะโดนรังแกหรือเปล่าเป็นน้องคนเล็กอะไรเงี้ยก็ พยายามอยู่พยายามแบบเนี่ยทุกเดือนเลยเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ
หมอ
<laughs> เริ่มมีค่ะเริ่มมีบ้างละเริ่มต้อง ก็แข็งแรงเพียงแต่ว่าเนี่ยแหละเวลากับความเครียดมันเป็นปัจจัยแบบสำคัญมากถ้าใครจะมีลูกอย่าเครียดอะไรเงี้ย
หรือเป็น
จะถึงกับทำกิฟต์ไหมครับ
เนี่ยแหละเรื่องเนี่ยแหละว่าอย่าเครียดอย่าอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มดู option อื่นแล้วว่าถ้าไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยจะแบบยังไงได้อะไรเงี้ยก็ปรึกษาคุณนานาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เล็งทำกิฟต์ไปแล้วเหรอ
ก็ได้คุยกับคุณหมอบ้างค่ะใช่
เป็นเพ่อโหมงานหนักด้วยหรือเปล่าคะพี่แอน
ไม่ ได้งานหนักตัวแม่ไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าจะมีเรื่องของแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบพอมาทำงานแบบบริหารโรงแรมมันมีเรื่องให้เครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเนี่ยแหละมันเป็นปัจจัยสำคัญ
ให้เวลาอีกสักเท่าไหร่ถึงจะทำกิฟต์
สิ้นปีนี้แหละถ้าไม่ติดนะโอ้เดือน
เครียดต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศ